สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับรายการเล่าดิ้ลิโด้ วันนี้เราอยู่กันในเบื้องหลังคอนเสิร์ต BUS Live House Special Season 5 ซีซันช้ำ ซ้ำเติมคนฟัง เวทีวงกลมของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปดูเบื้องหลังการทำงานของทีม Operation นะคะ ว่าจะทำอะไรกันบ้าง ไปกันเลยนี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องพักของศิลปินนะอ่ะไปเดี๋ยว flip จอปึ๊บปึ๊บ ปึ้ง ห้องพักศิลปิน นี่นะคะ ห้องนู้น ตอนนี้เนี่ยจูนกำลังทำงานอยู่ด้านในเดี๋ยวเราไปดูจูนกันดีกว่า สวัสดีค่ะจู
สวัสดีค่ะ
นสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่
กำลังเตรียมเอกสารพวกแจ้งเวลาโชว์หรือว่า sound check อะไรอย่างเงี้ยให้วง
เดี๋ยวให้จูนแนะนำหน่อยว่าจูนเป็นตำแหน่งอะไรในการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
วันนี้เราเป็น AR ของศิลปินค่ะ แล้วก็เป็น stage manager ด้วย
โอเค แล้ววันนี้จูนต้องทำอะไรบ้างในการเป็น AR และเป็น stage ด้วย อย่างที่จูนกำลังทำก็คือแปะเอาไว้เพื่อให้ศิลปินเตรียมตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ เวลาศิลปินอยู่ที่ห้องพักอ่ะจะได้ทราบคิวว่าแบบต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็รู้เวลาด้วยว่าจะต้องใช้เวลาเตรียมตัวอะไรยังไง
เขาก็คือจะเตรียมไว้ให้หมดแล้ว สิ่งนี้คือจูนปริ้นออกมาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะจูน อันนี้คืออะไรเนี่ยราวเนี่ย
อันนี้คือราวแขวนเสื้อค่ะ เป็นแบบใหม่ ไม่เคยเห็นละส
เพิ่งเคยเห็น
ิ
ก็คือเอาไว้ให้ศิลปินเปลี่ยนชุดอะไรต่างๆได้เลย เต้น pole dance ได้ไหมแข็งแรงไหม
อันนั้นน่ะ ตื
ไม่เท่าไหร่ไม่แข็งแรงโอเค
ดไม่แข็งแรง
จูนก็จะแปะแปะแปะจนครบแล้ว แล้วไปไหนต่อ
ใช่ พอเราแปะเสร็จแล้วเราก็จะเช็คแหละว่าแอร์เปิดหรือยัง มีน้ำเตรียมไว้ให้หรือยัง มีโต๊ะเก้าอี้อะไรพอไหมอย่างเงี้ยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ backstage อีกทีหนึ่ง
ไปกันต่อ ติดตามคุณจูนกันดีกว่าวันนี้
ก็เดี๋ยวไปดู backstage กันก่อน
ไปดู backstage ตอนนี้เราอยู่กันที่
ใช
backstage แล้วนะคะ
่
ก็นะ
ก็เหมือนเดิมค่ะเราก็จะเช็คว่าแบบมีน้ำดื่มหรือยัง
เหมือนเดิม
เตรียมพร้อมมาไว้ตั้งแต่แบบ sound check เลย ให้ทั้งทีมงาน tech ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเขามีกินตลอด
ก็คือเป็นการทำงานระหว่างจูนแล้วก็ tech ด้วย คือต้องประสานงานกันใช่ไหมว่ามีกี่คนอะไรยังไงด้วยไหม
ใช่ค่ะ ก็มีอันนั้นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมข้าวกล่องให้เขาด้วยตามจำนวนนั้น
โหแล้วเราเป็นคนสั่งข้าวเองไหมคะ
ใช่ค่ะ ในตอนที่ยังไม่มีน้องฝึกงานนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีน้องฝึกงานแล้ว
อุ๊ย
เราก็เลยให้น้องทำ
เป็นให้น้องฝึกได้เรียนรู้ในการประสานงานนั่นเอง
ใช่แล้ว
เนี่ยโอเค ระหว่างดูจูนกำลังแอบติดเรื่อยๆเราพาดูแบบนิดๆหน่อยๆเขาเตรียมราวไว้นะคะมีป้ายด้วยโปรดช่วยรักษาทำความสะอาดกันนะนี่อันนี้ก็เป็นทีมซับที่เราจ้างมาตั้งแต่เช้าเขาก็เตรียมตัว โอเคเรียบร้อยทีนี้เวลา sound check เนี่ยศิลปินเขาก็จะเตรียมตัวแล้วเราต้องเตรียมอะไรเราต้องทำอะไรบ้าง
ก็อย่างที่บอกเราเตรียมเรื่องแบบพวกเอกสารเวลา song list อะไรอย่างเงี้ยไว้ให้เขาหรือว่าถ้ามีสคริปต์เราก็ต้องแบบแจ้งด้วยว่าจะต้องพูดขอบคุณใครบ้างสถานที่ชื่องาน
อืม อืม
สปอนเซอร์ถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องพูดให้ครบด้วย
อืม ตอนนี้คือเสียงก็จะดังนิดนึงเพราะว่าทางทีมเขาก็เริ่ม sound check กันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะนี
ใช่ค่ะก็นิดนึงเพราะว่าช่วงเวลานี้
่
sound check เพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะเป็นศิลปินมา sound ด้วยตัวเองละ
อ่า
เป็นแบบ run through ใหญ่
แล้วเราต้องออกไปรับไหมคะต้องไปรับศิลปินปะ
ก็รับค่ะเราอ่ะจะมีก่อนงานเราจะมีแจ้งไปแล้วว่าโอเคศิลปินต้องมาถึงกี่โมงแล้วก็เป็น contact ใคร เราก็จะให้เบอร์ไปแล้วถ้าสมมติว่าศิลปินมาถึงปุ๊บแล้วเขาก็จะโทรมาหาเราเราก็จะออกไปรับได้หรือว่า
อืม อืม ออกไปเตรียมตัว
เราอ่ะแจ้งสถานที่ไปแล้วเหมือนกันเขาก็อาจจะมาที่สถานที่เลย
อ๋อก็คือมาเลยไม่ต้องไอ้นั่นมาก
ใช่เป็น feel
เข้าใจแล้วนี่ให้เขาแอบดูเวทีวงกลม เวทีวงกลมเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วศิลปินเขาต้องแบบต้องเตรียมอะไรกับเวทีวงกลมนี้ไหม
เตรียมค่ะเพราะว่าด้วยเวทีวงกลมเนอะเราไม่ค่อยจะเห็นที่ไหน
อืม ถูก
ซึ่งเวทีวงกลมอะค่ะมันจะเป็นแบบว่า feel เหมือนห้องซ้อมที่เวลาห้องซ้อมศิลปินจะเห็นหน้ากันเห็น tech เห็น
อืมอืม อืม
backup ทุกอย่างหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยค่ะเราทำให้มันเป็น
อืม
feel คล้ายๆแบบนั้นเลยแล้วทีนี้สิ่งที่ศิลปินต้องเตรียมก็คือเรื่องเสียงเรื่องโชว์เขาก็ต้องปรับโชว์ให้มันแบบว่าเอ้ยให้มันเข้ากับเวทีวงกลมนะหรือว่ามีธีมอะไรเขาก็ต้องปรับโชว์ให้มันเข้ากับธีมนั้นด้วยแล้วก็
อืม อืม
เรื่องการจัดวางเขาเรียกว่า stage plot stage plot ก็ต้องดูว่ามันเหมาะสมกับวงนั้นไหม
อ
อะไรอย่างเงี้ยแบบเครื่องดนตรีควรจะวางตรงไหนศิลปินควรจะยืนร้องตรงไหนในขณะที่วงนั้นน่ะ
ืม อืม อืม
มันมีขนาดใหญ่เท่าไหร่อะไรอย่าง
อืมจำนวนคนในวงอีกศิลปินอีก backup อีกโอ้โห
ใช่ ถู กเราต้องมี tech มี
อืม
sound คอยอยู่ใกล้ๆกับวงตลอดเวลา
อ่า
ในการดู
ก็คือเอาเป็นคือวงอ่ะเตรียมตัวมาเล่นคอนเสิร์ตได้เลยส่วนเราก็เตรียมเรื่องสถานที่ให้
ถูกต้อง
ถูกไหมคะโอ้โหเลิศมากและทีนี้จูนต้องทำอะไรต่อนี้
ใช่
ระหว่าง sound check จูนทำอะไรต่อ
ระหว่าง sound check เราก็จะคอยดูความเรียบร้อย
อืมอืมอืม
ของทีม tech ทีม sound แล้วก็ถ้าวงมาก็ดูของวงด้วยว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมในขณะที่
อืม อื ม
เราจะดูภาพรวม
แล้วเราไปดูภาพรวมตรงไหนคะ
ก็ยืนรอบๆวงอะค่ะใน hall ตรงส่วนไหนก็ได้แล้วก็จะมีขึ้นไปดูที่ชั้นลอยด้านบนเดี๋ยวเราขึ้นไปกัน
อ๋อ อยากไปดูชั้นลอย
ไป
ไปดูชั้นลอยกันดีกว่าอันนี้เราก็กำลังเดินขึ้นชั้นลอยของ Lido Connect Hall 3ใช่ไหมคะนี่
ถูกต้องค่ะ
ชั้นลอยส่วนใหญ่ชั้นลอยเนี่ยเราเอาไว้ทำอะไรกันหรอ
ของงานนี้ก็จะเป็น control สำหรับ Lighting แล้วก็ Visual ค่ะ
อืม
ใช่เวลาคุมไฟกับดูจอค่ะมันจะได้ชัดเจนว่าแบบเอ้ยภาพรวมของไฟมันประมาณนี้แล้วก็มันจะเห็นเป็นจุดที่เห็นจอมาชัดเจนมากที่สุด
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เขาไว้ใช้
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นบอร์ดไฟ
อืม
ใช่ก็เดี๋ยวจะมีพี่ที่เขา operate งานมา operate บอร์ดนี้แล้วก็จะเกิดเป็นไฟสวยงามที่เราเห็นกันในโชว์
โอเค แล้วทีนี้พิมอยากรู้ว่า ระหว่าง sound check อะศิลปินจะต้องซาวอะไรเวลาเขาซาวกัน
ศิลปินก็เสียงดัง
นี่นะคะ ตอนนี้เราหลบออกมาข้างนอกกันก่อนเพราะข้างในเขา sound check เริ่มมีเสียงกันแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้ยินอ่ะเมื่อกี้เราถึงไหนกันแล้ว
ใช่
ถึงตอนที่จะไปดูชั้นลอย ที่จะไปดูว่าชั้นบนเนี่ยจูนจะเอาอะไรไปเตรียมอ่ะทีนี้เรากลับมาเข้าเรื่อง ก็คือ ระหว่าง sound check เนี่ยศิลปินอ่ะเขาจะทำอะไรกันบ้างคะ sound check จริง ๆ แล้วอ่ะ
ด้วยความที่เขามีโชว์ใช่ไหมเขาก็จะต้องเตรียมโชว์ใน
อืม ค่ะ
part ที่มา sound check อ่ะเขาก็จะ sound check ของโชว์นั่นแหละคือแบบว่ามาซ้อมเล่นเพลงนั้นที่จะเล่นในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
และอย่างจะมีบางวงที่แบบว่าเขาเอาเพลงนั้นมาเล่นหรือว่าเป็นเล่นเพลง cover ของวงอื่นอะไรเงี้ยก็ต้องมีการซ้อมเพราะว่าอ่ะมันไม่แม่นหนึ่งใช่ไหม
อืม
และอย่าง Season Five วันนี้ด้วยความที่มันเป็นบัตร special เขาก็จะเอาเพลงที่เขาเคยเล่นที่ต่างๆมาโชว์ที่นี่เหมือนกันแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิม
อ่ามันพิเศษ
เพราะ ถูกต้องมันพิเศษขึ้นเพราะว่ามันจะมีการ rearrange ใหม่หมดเลยในืบางเพลงที่เขาเอามาเล่นที่นี่
อ ม ก็คือเล่นที่นี่โดยเฉพาะคือไอตอนที่ไปเล่นที่อื่นมาแล้วก็คือเล่นเล่นแบบทำนองเดิมหมายถึงว่าเนื้อเพลงอะไรก็ยังเหมือนเดิมแต่รอบนี้ก็คือปรับใหม่ทั้งหมด rearrange ทั้งหมดเพื่อมาเล่นในโชว์นี้
Rearrange ใหม่หมดใช่อย่างเช่นเพลงที่ทุกคนเคยฟังใน Spotify เป็นแบบนี้แต่วันนี้ไม่ใช่แบบเดิมแล้ว
อืม โอ้โห มันก็เลยพิเศษ
ถูกต้อง
มันก็เลยเป็น BUD Live House Special
ใช่พี่ๆเขาก็เลยจะต้องมีสมาธิในการซ้อมมากขึ้นก็คือต้องซ้อมเพลงนั้นเยอะๆเพื่อที่แบบว่าตอนโชว์มันจะได้เป๊ะตามที่พี่เขาคิดเอาไว้
เลิศอ่ะแล้วระหว่างพี่ๆศิลปิน sound check ทีมเราทำอะไร
ทีมเราถ้าอย่างตัวจูนเองก็จะอย่างที่บอกคือดูภาพรวมในส่วนนี้เพราะว่าตอน
อืม
part โชว์อ่ะเราจะไม่ได้แบบมีส่วนอะไรตรงนี้มากเพราะว่าพี่เขาจะเตรียมโชว์กันมาเองกับ sound กับ tech ของวง
อื
เราก็เหมือนแค่ดูความเรียบร้อยว่า
ม อืม
พี่เขาต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมต้องการอะไรเพิ่มเติมไหม
เออ อืม
ใช่อย่างเช่นแบบว่าเอ้ยต้องการน้ำไหมเราคอย standby เตรียมน้ำให้หรือว่ามีผ้าเช็ดตัวถ้าเขา request มาเราก็เตรียมเอาไว้ให้อะไรอย่างนั้นหรือว่าเสียงไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าจังหวะที่ sound หรือ tech เขาไม่เห็นเราก็จะคอยแบบว่าสังเกตแล้วก็คอยไปเรียกแบบประสานงานให้คิวนั้น
สมมุติเสียงไม่ดังปุ๊บจูนวิ่งวิ่งไปเลย
ใช่เราก็จะแบบว่าพี่คะแบบเกิดอะไรขึ้นคะอะไรอย่างเงี้ยขอเสียงแบบหน่อย
เกิดอะไรขึ้นคะ
ขอเสียงหน่อย
อะไรอย่าง ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ เออโอเคแล้วเราต้องมีการจับเวลาด้วยไหมระหว่าง sound check เราจับเวลาปะ
เราจะมีเวลาแจ้งไว้ที่เราแปะไว้ตามห้องพัก backstage ใดๆ
อืม อืมอืมอืมก็คืออย่างนี้ปะอันนี้ใช่ไหม
ใช่มันคืออันนี้แหละ
อ่ะ ก็คือใบนี้
ถูกต้องเราก็จะมีแจ้งไว้ว่าสามารถ sound check ได้ถึงเมื่อไหร่ แล้วก็ในเวลานั้นนะคะเราก็จะคอยเช็คว่าแบบเอ้ยใกล้จะเสร็จแล้วนะคะพี่จะถึงเวลาแล้วนะแบบว่าเรียบร้อยหรือยังถ้ายังไม่เรียบร้อยเราก็ต้องดูว่ามันติดอะไรแล้วก็ต้องแบบว่าช่วยกันแก้ปัญหาตรงนั้นเพื่อที่ให้มันเสร็จทันเวลาหรือถ้าแบบมันไม่ทันเวลาจริงๆเราก็อาจจะแบบขยับออกไปได้เล็กน้อยเพื่อที่แบบว่าเขาจะได้ sound check กันได้แบบเต็มที่
เต็มที่มีการซ้อมคิวด้วยไหม
ในส่วนของคิว
ใครเข้าใครออกอ่ะ
มีค่ะแบบว่าหลังจากที่พี่เขา sound check เรื่องเพลงเสียงอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เราจะมาเช็คคิวกันว่าคิวขึ้นของพี่เขาอ่ะจะขึ้นยังไงอย่างบางวงเขาจะมีเป็น Data เป็น interlude ที่ให้แบบว่า backup เปิดหรือว่านักดนตรีเปิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเปิดปุ๊บอะมันก็จะเป็นแบบว่าเสียงเพลงเหมือน intro ขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าบางวงเขาจะเป็นแบบว่าอยู่ในวงอยู่แล้วอันนั้นก็จะไม่มีซีนอะไรมากเพราะว่าพี่ๆเขาเข้าไปหมดแล้วเราก็เหมือนกับจบงานตรงนั้นแต่ว่าบางวงเขาจะแบบว่าเปิด interlude ก่อนเป็นซีนแบบเปิดตัวแล้วแบบตัวนักดนตรีหรือว่าพี่ๆศิลปินอะค่อยเดินเข้ามาอีกทีนึงอย่างเช่นวันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันเดี๋ยวน่าจะมีซ้อมกันอีกตอนโชว์จริงอ่ะเราจะเป็นคนปล่อยคิวพี่ๆศิลปินเข้าไปด้านในเวทีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราก็ต้องคอย recheck ว่าด้านในพร้อมหรือยังมีเปิด interlude ไหมถ้ามีเปิดปุ๊บเราก็ต้องคอยให้คิวเขาว่าตอนนี้พี่ศิลปิน standby พร้อมแล้วด้านในพร้อมหรือยังถ้าด้านในพร้อมแล้วปุ๊บก็ให้เขากด Data แล้วพอเพลงเริ่มขึ้นปุ๊บเราก็จะคอยให้คิวกับพี่ศิลปินว่าโอเคค่ะพี่เดี๋ยวตอนนี้เริ่มเข้าได้แล้วนะอะไรเงี้ยเราก็จะเปิดประตูแล้วพี่เขาก็จะเดินเข้าไปตามคิว
เป็นแบบเป็น feel เปิดคอนเสิร์ตแบบเท่ๆอุ๊ยเลิศมากเราชอบไหมตำแหน่งนี้เราชอบไหม
ถูกต้อง ชอบนะเรารู้สึกว่าตอนวันโชว์อ่ะมันสนุกดีเพราะว่าเราได้เห็นศิลปินที่เราชอบเราได้ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยแบบใกล้ชิดอ่ะแล้ววันหนึ่งเราได้ทำงานให้เขาอ่ะ
โอ้ย
มันแบบมัน fulfill อยู่
ปลื้มปิ่มหัวใจ
ใช่
แล้วถ้าอย่างตอน sound check เนี่ยเราจะมา sound check กันช่วงไหนของวันเหรอคืออย่างวันคอนเสิร์ตเนี่ยเรา sound check กี่โมงอะไรเงี้ย
ก็ต้องดูว่าเราเริ่มเวลาไหนและเราเซตของเสร็จเวลาไหนอ่ะเราก็จะเป็นคนมีคนทำ agenda ให้ว่าโอเคมันควรจะเริ่มเซตตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแล้ววงควรจะโหลดของเครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่กี่โมงเสร็จกี่โมงแล้วก็เราจะดูว่าโชว์เริ่มกี่โมง อ่ะอย่างวันนี้โชว์เริ่มเวลา 1 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าลงทะเบียนกี่โมงเปิดประตูกี่โมงเราก็จะค่อยๆถอยหลังมาถอยหลังมาแต่ส่วนใหญ่อะวงอะจะขอเวลาในการ sound check ทั้งหมดแบบ90 นาทีหรือว่า2 ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็จัดเวลาให้มันตรงกับตรงนั้นส่วนใหญ่จะเป็นช่วงบ่ายก่อนโชว์สักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงอย่างเงี้ย
ก็คือขึ้นอยู่กับว่าคอนเสิร์ตเราเริ่มกี่โมงใช่ไหมคะเป็น point หลักอย่างของที่วันนี้
ถูกต้อง
BUS Live House Special วันนี้คอนเสิร์ตเราเริ่มตอน6โมง1ทุ่ม
1 ทุ่ม
1ทุ่มแล้วก็ถอยมาเป็นช่วงบ่ายประมาณบ่าย2บ่าย3
ใช่ก็คือวันนี้ก็จะเป็นบ่าย 2ยาวๆไปเพราะพอเป็นโชว์พิเศษมันก็อาจจะแบบว่า2 ถึง 3 ชั่วโมงก็มี
เป็นการเตรียมตัวอย่างแบบ
เพื่อความเป๊ะ
เลิศอ่ะ โอเคได้มา ตอนนี้จูนโดนเรียกตัวไปทำงานแล้ว เราให้จูนไปทำงานกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน BUD Live House Special Season 5 ซีซันช้ำซ้ำเติมคนฟังกันนะคะสำหรับวันนี้เล่าดิ้ลิโด้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ